สวัสดีค่ะ ทั้ง FC เก่าที่น่ารัก และก็ FC ใหม่นะคะ กำลังจะเข้ามานะคะ คลิปนี้นะคะ พาเก็บผักบุ้งฝรั่งนะคะ ก่อนเราจะเก็บนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวข้อยจะมาตอบนะคะ เก็บผักก่อนจ้า มา มาจ้า มา เฮามาเก็บผักบุ้งฝรั่งนะคะ มื้อนี้ยอดใหญ่ๆ อวบๆ อุ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย โอ้ แตกเนาะ คันตัดเอานี่สิงามกว่าเด้นี่เนาะ แต่ว่าเสียงมันไม่ดังกรอบน่ากินเนาะ คันตัด แต่ว่าถ้าเฮาเด็ดนี่ มันกว่าเนาะ อุ้ย เบิ่ง กำลังปรุปรุ อันนี้ อยู่สวนหลังบ้านเราเองนะคะ อันนี้ จะไปแกงกะทิเหมือนเดิมนะคะ ติดใจแกงเทโพค่ะ ซื้อหมูมาแล้วนะคะ หมูสามชั้น อุ้ย หลายขนาดเลยค่ะ แตกปานหน่อไม้ฝรั่งนะ เอาให้หมดเลย กำลังแซ่บ ตอนนี้บ่ส้ม ตอนนี้ ถ้าใหญ่จักหน่อยก็สิส้มนะคะ เดี๋ยวก็เกิดไปหมดนี่ โอ๊ย แกงเสียดายเนาะ อันขุดดิน มันหน่อน้อยๆ นี่ ยังแทงขึ้นมาพี่ พี่ พี่ เอาไว้หั่น เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเอาอีก เราเก็บเฉพาะ ไป เอาทางใดก่อน อย่ามายืนงงเด้อ ผักบุ้งฝรั่งก็ดี อย่าให้ข้อยยืนงงในดงผักบุ้งฝรั่งเด้ อันนี้ยังบ่ขึ้นหลายซื่อๆ เด้อค่ะ เขาขึ้นน้อยเดียวช่วงนี้ เอ้ย เดินเอ้าะเอ้าะ เอ้าะ พี่ แป๊บเดียว ไปเอาด้านนั้นจ้ะ ไปเอาด้านนั้น ด้านนั้น โอ้ ขึ้นไปฮอดในตอไม้ เอาซะ ลามคัก ก่อนที่ฝนจะตก หำค่อย พอปานหน่อไม้ฝรั่ง เก็บ ต่อ ต่อ ว้าว อันนี้ต้นเก่าเขานี่ ต้นเก่าเขา แต่อันเนี้ยดินไถค่ะ ก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ อุ้ย สวยงามเลย มื้อนี้ อ่อนๆ เลยจ้า อ่อนๆ เลยจ้า อันนี้ก็กินได้นะคะ เขาเอิ้นสโกเสือนะคะ สโกเสือ มันจะเปรี้ยวค่ะ เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ เหมือนใบมะขาม ป๊าด นะ อันนี้จั่งแม่นงาม ปานหน่อไม้ฝรั่งว่ะ คือว่าเนาะ แม่นความเขาเจ้าว่า นะ นะ อุ้ย พุ่น อุ้ย ขอซะ อุ้ย กอเพิ่นพุ่น กอเขา อ่ะ มีแต่อ่อนๆ อวบๆ นี่ อ้าว ย่างไปรอบนั้นบัดนี้ อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว อันนี้มีแต่ต้นพอดีกิน โอ้ย เดี๋ยวจักอาทิตย์หนึ่งจั่งมาเอารุ่นนี้ เอารุ่นใหญ่ก่อน เฮ้ย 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 อันนี้เอาไว้ซะก่อน มันยังน้อยอยู่ มันบ่พอหัก เอาจ้ะ ไปเอาอีก แกงออกมา แกงเข้าใส่หม้อละ นิดเดียวเด้อค่ะเนี่ย บ่ได้หลายเด้อ แกงแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะ มาก่อนนี้ อุ้ย ไปทางไหนต่อเฮา ไปต่อค่ะ ไปกันจ้ะ ไป ดงผักบุ้งเฮานะคะ อุ้ย กำลังแตก กำลังแตก อันนี้เป็นดงผักบุ้งเฮานะคะ อันต้นแก่เพิ่นสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะ ต้นแก่ของเพิ่นนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ผักบุ้งใกล้บ้านเรานะคะ อุ้ย กำลังงามๆ เลยค่ะ งามเลย พุ้น อุ้ย เอาเมือหลายๆ เลย จะไปทำเมนูอร่อยๆ กิน เอาแต่ต้นใหญ่เนาะ ต้นน้อย แล้วเฮาค่อยมาเอาใหม่ อาทิตย์หน้าจะมาเก็บใหม่ต้นน้อย ป้า อันต้นเก่าเพิ่นล่ะค่ะ อันยืดขึ้นมานี่ค่ะ มา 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 คันเลือกบ่ได้เด้ ต้องเก็บโลด คันเลือกแล้วมันสับสน อุ้ย ดังเปาะเปาะ ลองทางพุ้น ดีแต่หมากตัวเมียยังบ่ใหญ่ช่วงนี้จ้ะ ถ้ามันใหญ่แล้วมันดาด นั่นนะ อวบ โอ้ย อวบ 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 หาแต่ต้นอวบ โอเค หาแต่ต้นอวบ อวบ ใหญ่ๆ เข้าไปเอาทางนี้ อุ้ย เพื่อนสาวแขกอยากกิน มาเด้อ นงหลักมาเด้อ แขก อ้าว ไปบุเอาทางนั้นค่ะ โอ้ ไปจ้า ย่างไปเอาทางนั้น โอ้ มีหมดเนาะ ข้อยก็เลือกเด้ หลายหลายก็อยากเลือกเนาะ มีหมดเด้อ เต็มเลยจ้า อ้าว เดี๋ยวไปเอาตรงนั้นก่อน นี่ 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 ตอนนี้ยังขึ้นบ่หลายค่ะ รออีกจักหน่อย เต็มเลยค่ะ ดงนี้ เต็มเลยนะคะ ใกล้บ้านเราเอง ป่าเราเองค่ะ อุ้ย เสียง อุ้ย อุ้ย ว่าซั่น ไปหาดู กอใดยาวๆ อีก หา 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 หมดแล้วบ่ยาวๆ ทางนี้ เดี๋ยวเฮาไปเอาทางพุ้น อุ้ย อุ้ย ว่าซั่น เบิ่งตอ ตอเก่าจากปีกายนี้ โอ้ย สามหน่อนั่นบักใหญ่เลย นั่น นั่น งาม อ้าว ต่อ ต่อ อุ้ย <laughs> ตื่นผู้เจ้า ตื่นผู้เจ้าหัก <laughs> แกงนี่หม้อหนึ่งนี่โยบค่ะอันนี้นะ บ่ได้ได้หลายเด้อ เดี๋ยว ไม่ได้ได้หลายนะคะ แกงแล้วมันโยบนะคะ ตอนนี้กำลังแซ่บเลย ยังบ่ส้มหลาย ยาวกว่านี้ละส้ม ผู้ เดี๋ยวเราไปเอาทางผู้นำจ้ะ อ้าว เก็บ โอ้ย มัน เอาต้นมันใหญ่ๆ โอ้ย อ้าว ก็เอานี่ ต้นนี้ได้ ต้นนี้ ค่อยหม่นเข้ามาได้นี่ <laughs> ค่อยหม่นควบๆ เข้ามา เอาต้นอ่อนๆ เต็มกำมือแล้ว ไปจ้ะ ไปใส่กะต่าก่อน ไปใส่กะต่าก่อน ต่าน้อยโพดมื้อนี้ เอา เต็มกะต่า เต็มกะต่า แต่ก็จะเอาอีก เพราะว่ามันหยุดไม่ได้ มันสะออน เอาไปกินเด้อค่ะ อันนี้ค่ะ ก็จะไปแกงใส่กะทินะคะ นี่ แกงใส่กะทิแซ่บๆ นะคะ วันนี้นะคะ มื้อน่ะเก็บมาได้ถ้วยเดียว ติดใจ <laughs> มันยังน้อยอยู่เนาะ มื้อน่ะก็ดี มื้อนี้มันใหญ่แล้วเนี่ย มันเริ่มแตกหลายละ อ้าว หักต่อ หักต่อ อุ้ย อยากได้เหง้า ไอ้ ได้สุ สวยๆ แบบนี้แหละค่ะ ถึงแซ่บนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ดอกนะคะ อุ้ย อันนี้ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเอาจุ่มนี้แล้วเฮาก็คือสิพอแกงเฮาแล้วล่ะ ถ้วยนี้ หม้อนี้ โอ้ย นี่ ขึ้นมาแบบนี้ ปานหน่อไฟฝรั่งเนาะ แม่นความเขาเจ้าว่าอีหลี ส่วนนี้หมากตุ้มแยเยอะขนาด โอ้ย หมากตุ้มแยหลายทางนี้ ใหญ่ก่อนยังมาเอา อ้าว หมดแล้วบ่ อันนี้ยาวนี่ หมดแล้วบ่ ไป จ้ะ ได้เยอะขนาดนี้ละค่ะวันนี้นะคะ ได้ชามหนึ่งค่ะ มื้อนี้นะคะ เบิ่งค่ะ ได้กะละมังหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไว้กินนะคะ แล้วก็จะแกงกะทินะคะ วันนี้นะคะ เราจะแกงกะทิเทโพอีกเหมือนเดิมนะคะ ผักบุ้งที่เก็บมานะคะ แต่ข้อยคิดว่าข้อยสิบ่ได้แกงส้มดอกค่ะชามนี้ เพราะว่าข้อยจะใส่หมูสามอย่างนะคะ กระดูกหมูนะคะ แล้วก็หมูบดนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ แล้วก็น้ำตาล น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใช้ผัดเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงแดงนะคะ แกงเผ็ดก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้มีแบบไหนอยู่บ้านก็ทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็มีมะกรูดสองลูก น้ำปลานะคะ กะทินะคะ แล้วก็ผักบุ้งนะคะ กะทิแยกหัวแยกหาง เป็นกะทิกระป๋องนะคะ มากันเลยค่ะ มาทำนะคะ เราจะหั่นผักบุ้งก่อนนะคะ เฮาก็ลวกนะคะ เฮาจะลวกไปกินช่วงที่เฮาบ่มีนะคะ ใส่ช่องฟรีซไว้นะคะ อันนี้ก็ลวก จะแช่ฟรีซไว้กินนะคะ ไว้กินช่วงที่มันบ่มีนะคะ ผักบุ้งนะคะ ลวกแป๊บเดียวแล้วค่ะ แล้วก็มาแช่น้ำเย็นนะคะ แล้วก็เอาขึ้นพักไว้นะคะ เดี๋ยวจะเอาถุงมาแพ็คนะคะ แกงเทโพผักบุ้งฝรั่ง หม้อใหญ่ๆ อร่อยอร่อย มาแล้วค่ะ ใส่กระดูกหมูอ่อน ใส่หมูสามชั้น ใส่หมูบดนะคะ หมูสามชั้น หมูบด ผักบุ้งยอดอวบๆ งามๆ น้ำข้นๆ อร่อยอร่อย มาค่ะ อุ้ย แกงงานบุญ ปานกะบ่ว่า หม้อบักใหญ่ ซิมก่อนนะ โอ้ย พุ้นนะ มาเด้อ ไผอยาก แซ่บเหลือฮ้าย
คลิปนี้ก็ขอล่ำขอลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ